ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีภาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีพาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีพาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อม เรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล
หลังจากลงทะเบียน ได้ธงมาแล้วเอาไปปักที่เต็นท์นะครับ
โอ้ย หนาวมาก วันนี้ เป็นวัน ที่ ยี่สิบหก นะครับ หลังคริสต์มาส ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนาวมาก หนาวมากมากเลย โอ้ย เมื่อคืน หนาวสุด ต้องใส่เสื้อผ้า สามชั้น ผ้าห่มสามชั้น ไม่นั้นเอาไม่อยู่ โอ้ หนาวกว่าปีที่แล้วอีกอะ นี่เมื่อวานนะ ยี่สิบห้า ตอนออกมาจากกรุงเทพอะ ไม่หนาวเลยนะ อากาศมันไม่หนาวแล้วอะ แต่พอมาที่นี่ โอ้ย เหมือนอยู่คนละโลกเลยอะ หนาวสุดๆเลย ที่นี่คือบ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะครับ พอดีมากางเต็นท์เพื่อสุขภาพ เนี่ย บ่อน้ำแร่ก็อยู่ติดกับลานกางเต็นท์นี่แหละ นี่ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบสอง หรือยี่สิบสามเต็นท์เมื่อคืนน่ะแต่ ที่นี่ลานมันใหญ่ก็เลยอยู่กันห่างๆ มันดีอะ ที่นี่มันดีมาก ถ้าลานตรงนี้นะ ที่เห็นอยู่ในฝั่งตรงข้ามเนี่ย เอารถไปจอดกางเต็นท์ไม่ได้ แต่ถ้า ลานนี้โหฟินมากลานนี้ร่มรื่นไหมร่มรื่น เอารถมาจอดติดเต็นท์เลย สบายมากเลยเนี่ย รถจอดติดเต็นท์ร่มรื่น ปีที่แล้วผมมาอยู่ตรงนี้แต่ปีนี้ อยู่ ตรงนี้ ร่มรื่นทั้งวันทุกจุดนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะไปประมาณเก้าโมงเดี๋ยวไปแช่น้ำแร่ มาครั้งนี้แบบแช่ทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเลย ประมาณ เจ็ดแปด วัน แช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพนะครับ ซึ่งมันช่วยได้จริงๆช่วยให้เลือดลมเราเดินดี ที่นี่คือน้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะครับ อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะแต่ก็มีอยู่จุดเดียวตรงนู้นน่ะจุด ตรงใกล้ๆร้าน สวัสดิการนะครับ เขามี ให้ไปเสียบ ชาร์จได้ มีปลั๊กอยู่จุดเดียว แต่ผมเตรียมนี่มา นี่ครับ โซลาร์เซลล์ ต่อกับ power box โอ้ใช้ได้อยู่เป็นเดือนก็อยู่ได้เลย เนี่ยใช้ไปชาร์จไปอ่ะเพราะฉะนั้นสบาย แดดก็โอเคมากนี่แดดก็ดีมาก ต่อให้แดดแรงนะแต่หนาวเลยอ่ะกลางวันก็หนาวลมกลางวันก็มีลมพัดเยอะ โอ้นี่ จัดมาเยอะเดี๋ยว อีก สองสามวันเดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา ส่วนใหญ่เพื่อนก็ตามมากางเต็นท์ข้างๆนี่แหละ จัดเต็มเหมือนกันครั้งนี่เป็น ปีหนึ่ง กางแค่ครั้งหรือสองครั้งเต็นท์นี้คือกางเฉพาะหน้าหนาว ตรงนี้มันเป็นมุ้งสามารถรูด รูด ยึดกับพื้นได้เลยแบบติดกับพื้น กันยุงกันแมลงได้ด้วยแต่ที่นี่ไม่มียุงไม่มีแมลงนะครับมียุงมีน้อยอาจจะมีแต่มีน้อยเตรียมยากันยุงมาก็ ก็พอแล้ว อืม นอน อ่าไม่ไม่ได้นอนไม่ได้ใช้ที่นอน เอ่อเบาะลมนะไอ้นี่เป็นที่นอนพองลม ก็โอเคเพราะว่าพื้นมันเรียบราบเรียบแล้วก็ นี่ก็เหลือเฟือแล้ว อืมผ้าห่มสามผืน น้ำค้างแน่นมาก น้ำค้างเยอะ น้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะครับ บ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิง ใครจะมาก็มาได้ครับที่นี่ฟินจริงๆ แต่ก็ผ่านภูเขาเป็นร้อยๆลูกนะ ถนนลาดยางตลอดแนวเลย ก็รถทุกชนิดมาได้ แต่มันดีตรงที่ลานก็แบบกว้าง กว้างมาก ลานกางเต็นท์เยอะแยะไปหมด ที่จอดรถก็เยอะแยะไปหมดเลย มีร้านสวัสดิการ มีทุกอย่างสมบูรณ์แบบ perfect ที่นี่ มากันได้เลยค่ากางเต็นท์นะ แค่คืนละ อืม สามสิบบาท คืนละ สามสิบบาทเท่านั้นเอง ค่าเข้า ยี่สิบบาท ค่ารถ สามสิบบาท ค่ารถและค่าเข้าอ่ะ จ่ายแค่ครั้งเดียว บ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิง อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับ ที่นี่เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะ ห้องน้ำก็สะอาด พอดีไอ้ลานตรงนี้จะไกลห้องน้ำนิดนึง ผมก็เลยเอาจักรยานยัดใส่รถเก๋งมาด้วยนี่ ก็สบายเลยทีนี้หมดปัญหาทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้ไกลมากหรอก เดิน เดินลัดเลาะไปตรงนี้แป๊บเดียวนั่นแหละ ก็ได้ละ <sighs> ชอบครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับ นี่นี่เต็นท์ที่เห็นเนี่ยคือเป็นเต็นท์ของอุทยานนะ มีให้เช่า เออก็จำไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ ไม่ได้สอบถาม แต่แต่น่าจะเหมือนอุทยานทั่วๆไปมั้งแค่ สองร้อยสามร้อยอ่ะ แต่หลังเบ้อเร่อเลยนะ หลังใหญ่มาก ได้นะมาใช้บริการเช่าเต็นท์ของอุทยานนี่ก็โอเคมากนะ ก่อนมาต้องพอจ่ายค่าเข้าค่ารถเสร็จก็มาลงลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนเสร็จก็จะให้ธงแดงมาเพื่อมาปักตามเต็นท์ต่างๆนะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาเดินตรวจตอนเย็นๆค่ำๆ ก็ไม่ต้องรีวิวเยอะนะที่เนี่ย เออ เพราะบ่อน้ำพุร้อนก็จะจะแยกรีวิวแยกต่างหาก Merry Christmas นะครับ Merry Christmas ทุกคนนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ นี่อยู่ยาวไปจนถึงปีหน้าเลย อยู่ที่เนี่ย มีความสุขมาก ฟินเวอร์ อ้า สวัสดีครับ